ฮันนี่เป็นอะไรบ้างไหมอ่ะ
เราไม่เป็นอะไรมากหรอกไม่ต้องห่วงนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนแป๊บนึงนะ
นี่ เธอช่วยโอนเงินเข้าบัญชีของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อนคืนนี้
แต่ว่าเงินก้อนเนี้ยเป็นเงินที่ฉันจะเก็บไว้เป็นค่ารักษาโรงพยาบาลนะ
นี่ ไอ้ค่ารักษาพยาบาลอ่ะมันจ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ เธออยากจะให้ฉันขายขี้หน้าต่อหน้าเพื่อนๆหรือไงกดรหัสเดี๋ยวนี้ เธอจะทำอะไร เธอคิดให้ดีๆนะเร็ว กดรหัส ก็แค่นี้ แทนที่จะรีบทำจะได้รีบไป
ไอ้ผู้ชายแบบเนี้ยเธอไม่ควรจะทนมันเลยนะ
ถ้าฉันเลือกได้อะฉันก็คงไม่ทนเรื่องอะไรแบบนี้หรอก เราเลิกกันเถอะ ฉันอะจะไม่ยอมโอนเงินให้คุณอีกละ
นี่ จะเลิกเหรอคิดว่าจะเลิกกับฉันง่ายๆอย่างนั้นเหรอ เธออย่าลืมนะ ว่ารูปและคลิปวิดีโอพวกนั้น ยังอยู่ในโทรศัพท์ฉันอยู่เลย คิดไม่ถึงละสิ
แล้วคุณมีรูปและคลิปพวกนั้นได้ไงอะ นี่นี่คุณแอบถ่ายฉันไว้เหรอ
แล้วจะทำไม มีทั้งภาพและวิดีโอ ถ้าสิ่งเหล่านี้หลุดไปในโซเชียลแล้วแล้วก็ ก็ลองคิดดูเองแล้วกัน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โดยเฉพาะพ่อกับแม่ของเธอ ท่านก็อายุมากแล้วนะ เฮ้ย นี่เธอทำอะไร กลัวเลยสิ กลัวว่าพ่อกับแม่จะรับเรื่องพวกนี้ไม่ไหวเลยสิ
พวกเธอคิดว่าไงล่ะฉันไม่ได้มีตัวเลือกมากมายขนาดนั้น
ฮันนี่ลืมแล้วเหรอหยีเป็นทนายนะหยีช่วยฮันนี่ได้อยู่แล้วอะ
เดี๋ยวนะ คุณกล้ามากเลยนะ ที่จะเอาทนายมาเล่นงานผมงั้นเหรอ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน นี่ทุกคนเรามีรูปแล้วก็คลิปเด็ดๆมาแจกทุกคนด้วยนะ
หูสวยขนาดเนี้ยคลิปหลุดมาได้ไงวะเนี่ย
พ่อแม่เห็นน่ะคงอายแทนแย่เลยอ่ะ
มันไม่ใช่แบบที่ทุกคนคิดนะคะภาพพวกนั้นอะแฟนฉันเป็นคนแอบถ่ายค่ะฉันไม่รู้เรื่องจริงๆอะ
แอบถ่ายอะไรดูดิรูปหลุดเยอะมันซะขนาดนี้ยังมีหน้ามาแก้ตัวอีก
เขาทำแบบเนี้ยมันผิดกฎหมายนะ เราอะสามารถแจ้งความจับเขาได้นะ
ได้ ยังไงเราก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วอะ
ไม่ต้องห่วงนะหยีไม่ปล่อยมันไว้แน่ คนทำผิดอะก็ต้องได้รับผลของการกระทำของมันเอง
เฮ้ยนั่นมันน้องคนนั้นปะวะ คนนั้นไงที่มีทั้งภาพแล้วคลิปหลุดในโซเชียลอ่ะ
เออ ดูแล้วหน้าใช่ว่ะ หน้าแม่งเหมือนกันเปียบเลย
เนี่ยเห็นว่าฟ้องแฟนเก่าจะชนะเลยนะเว้ย
ใช่ เห็นว่าแฟนหนุ่มอ่ะ ถึงขั้นไปกินข้าวแดงในคุกเลยนะเว้ย
ผู้หญิงแบบเนี้ยโคตรน่ากลัวแฟนตัวเองไงครับได้ลงคอ
รูปร่างก็ดีนะ แต่ไม่คิดเลยว่ะทำไมต้องถ่ายรูปแนวนั้นด้วย
ของดีมีให้ดูก็ดูไปดีวะจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
เป็นผู้ชายอ่ะอย่าปากหมาให้มันมากนะวันๆอย่าเอาแต่ยุ่งเรื่องของคนอื่น
ป่ามันก็ของผม ผมจะพูดอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของผม คุณมายุ่งอะไรด้วย
สิ่งที่พวกคุณพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะ ฉันอัดเสียงไว้หมดแล้วกฎหมายอ่ะไม่เคยเว้นช่องว่างให้คนที่ไม่รู้กฎหมายหรอกนะโดยเฉพาะคนอย่างพวกคุณพวกคุณทำอะไรไว้อ่ะก็ต้องได้รับผลนั้น
เห็นไหม ซวยแล้วมึงอ่ะ
จะกลัวทำไมวะ ผู้หญิงคนเดียว เรามากันทั้งสองคน
เฮ้ยเก็บเลยป่ะ
เฮ้ยมึง คุณคิดเหรอว่าผู้ชายอย่างพวกผมจะกลัวคุณอ่ะ
ใครว่าหยีมาคนเดียว
เฮ้ยทำไม่ดีแล้วเว้ย ไปด้วยวะเฮ้ย ไปเว้ย
หนีก็หนีไปเหอะคิดเหรอว่าจะหนีกฎหมายไปได้อะ